วันหนึ่งเนี่ยก็ได้ดูฟุตบอลทีมชาติไทยในทีวีครับและหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าฟุตบอลทีมชาติไทยในทีวีมันเท่มาก แล้วก็เป็นการจุดประกายความฝันของพี่ตีครับที่ยังเป็นเด็กอยู่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอยากจะไปเป็นทีมชาติไทยให้เด็กๆคนอื่นได้ดูบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ตีทิ้งเอาไว้ในนัดสุดท้ายเลย คือเขาไม่บอกใครว่าเขาจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติหลังจากจบเกม ต้องการปิดเรื่องนี้ไว้ครับ เพื่อไม่ให้สตาฟโค้ชนั้นเกิดความไขว้เขว และก็ไม่อยากทำให้จะต้องมีการรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวส่งตีลงเพื่อที่จะเป็นเกียรติให้ เพราะว่าจะเล่นนัดสุดท้าย
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับ อยู่กับผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์และนี่คือรายการ Beyond Ballthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของพี่ตีสินทวีชัย หทัยรัตนกุล ผู้รักษาประตูที่ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะระดับตำนานของทีมชาติไทย ที่ได้รับเกียรติให้มีเกม Testimonial Match ของตัวเขาเองที่สนามสุพรรณบุรี FC เกม Testimonial Match ก็ถือว่าเป็นเกมที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าและก็ความหมายอย่างยิ่งเลยสำหรับนักเตะสักคนหนึ่ง ซึ่งพี่ตีสินทวีชัย หทัยรัตนกุลนั้นเลิกเล่นให้กับทีมชาติไทยไปเมื่อปี 2018 ในช่วงเดือนตุลาคมครับก็มีเกม Testimonial Match ให้กับพี่ตีซึ่งถือว่าเป็นเกมสุดท้ายแห่งการรับใช้ชาติจำนวนทั้งหมด 19 ปีเต็ม ภายใต้เรื่องราวทั้งหมด 19 ปี ผมอยากจะย้อนกลับไปคุยกับพี่ตีในวันนั้นครับเพราะว่าพี่ตีเคยให้สัมภาษณ์กับเราเอาไว้ก่อนเกม Testimonial Match ที่เขาจะได้เล่นเกมสุดท้ายกับทีมชาติไทย คำถามแรกที่เราถามพี่ตีก็คือรู้สึกอย่างไรบ้างกับการเป็นนักฟุตบอลสักคนหนึ่งที่ลงเล่นกับทีมสักทีมหนึ่งและยิ่งเป็นทีมชาติด้วยเนี่ยด้วยเวลาเกือบ 20 ปี จนกระทั่งมีวันที่จะต้องลงเล่นในเกม Testimonial Match ของตัวเอง พี่ตีบอกว่ามันเป็นอารมณ์ที่แตกต่างไปครับ แตกต่างจากการที่เคยลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการกับทีมชาติไทยมาก่อนหน้านั้น มันเหมือนกับการได้พบปะกับพี่น้อง แล้วก็แฟนบอลเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งพี่ตีบอกว่าเกมนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะได้ลงสนามนานแค่ไหน เขาจะพยายามรวบรวมความรู้สึกที่มันอยู่ตรงนั้น ทั้งหมดให้เข้าไปอยู่ในความทรงจำให้เข้าไปอยู่ในหัวใจของตัวเองให้ได้ แล้วก็ดื่มด่ำกับเวลาที่เขาได้เหยียบอยู่พื้นที่ในสนามนั้นเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะนักเตะทีมชาติไทยคำถามที่ 2 เราถามพี่ตีว่าแรงบันดาลใจในการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยเกิดจากอะไรพี่ตีบอกว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกมาก่อน แล้วก็เริ่มเล่นฟุตบอลด้วยตำแหน่งกองหน้าเขาเห็นว่าคนที่เป็นผู้รักษาประตูเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีนัก และตัวเขาก็สูงใหญ่เขาเลยบอกว่าโอเค ผมเป็นเอง และหลังจากนั้นพอได้เป็นผู้รักษาประตูครั้งแรกเนี่ยพี่ตีบอกว่าเริ่มสนุกกับตำแหน่งนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็ได้ดูฟุตบอลทีมชาติไทยในทีวีครับและหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าฟุตบอลทีมชาติไทยในทีวีมันเท่มาก แล้วก็เป็นการจุดประกายความฝันของพี่ตีครับที่ยังเป็นเด็กอยู่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอยากจะไปเป็นทีมชาติไทยให้เด็กๆคนอื่นได้ดูบ้าง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอรู้ตัวเองว่าความฝันของตัวเองเนี่ยคืออะไรพี่ตีนั่ง list ชื่อครับพยายามหาโรงเรียนที่เปิดคัดเพื่อที่ตัวเองนั้นจะเข้าไปอยู่ในระบบฟุตบอลอะคาเดมี่นี่คือแรงบันดาลใจที่พี่ตีพูดเอาไว้ก่อนเกม Testimonial Match ที่เล่าให้พวกเราฟังและหลังจากนั้นเราให้พี่ตีครับเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่ตีก็บอกว่าเขาพยายามทำทุกอย่างครับวิ่งเข้าหาทุกโอกาสตั้งแต่เล็กไม่เคยออกจากบ้านไปไหนไกลๆก็ร้องขอพ่อแม่ว่าอยากจะลองแม้ว่าจะต้องไปอยู่ในโรงเรียนที่ไม่เคยอยู่ไปจังหวัดที่ไม่เคยไปจนกระทั่งวันหนึ่งครับสุดท้ายแล้วก็หอบผ้าหอบผ่อนนั่งรถทัวร์มากับคุณแม่แล้วก็เข้ามาเมืองกรุงเทพมหานครครั้งแรกในชีวิตเพื่อที่จะคัดตัวสำหรับการเป็นนักฟุตบอลในระดับอะคาเดมี่หรือว่านักฟุตบอลในโรงเรียนชั้นนำในกรุงเทพมหานครของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยมีคนมาคัดตัวเข้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเนี่ยทั้งหมดประมาณ 1,500 คนพี่ตีก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เขาแค่คนเดียวที่มีความฝันแบบนี้แต่เขาก็ยังเชื่อครับว่ามันไม่ได้ไกลเกินกว่าความสามารถของเขาหลังจากนั้นครับโชคชะตาก็พาเขาให้ไม่ติดการคัดตัวที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยก่อนที่จะตัดสินใจไปคัดอีกที่หนึ่งครับนั่นก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจังหวัดชลบุรีและหลังจากนั้นพี่ตีก็ได้อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้ติดทีมชาติไทยครั้งแรกพี่ตีเล่าให้เราฟังว่าทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน17ปีในครั้งนั้นมีการเปิดคัดตัวทั่วประเทศและเขาก็เดินทางไปคัดตัวเช่นเดียวกันแล้วก็ผ่าน50คนสุดท้ายในตำแหน่งผู้รักษาประตูจะมีอยู่ประมาณ3คนที่จะได้ไปซึ่งจริงๆแล้วพี่ตีเนี่ยไม่ได้ติด1ใน3คนครับประตูมือ2แล้วก็มือ3เนี่ยไม่สามารถที่จะไปร่วมแข่งขันได้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บก็ทำให้สินทวีชัยในสมัยนั้นที่ชื่อว่าโกศินทร์ได้ติดทีมไปเล่นฟุตบอล U17 ชิงแชมป์โลกที่ประเทศนิวซีแลนด์ในปี 1999 ในวันที่ได้เสื้อทีมชาติไทยตัวแรกในชีวิตเนี่ยพี่ตีบอกว่านี่คือรักแรกพบเพราะว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากจะได้มานานมากๆแล้วก็ถามตัวเองด้วยซ้ำว่านี่คือฝันไหมหรือเปล่าการไปนิวซีแลนด์ในครั้งนั้นของพี่ตีจริงๆแล้วเนี่ยพี่ตีเองก็ไม่ได้คาดหวังที่จะได้ลงสนามเพราะว่าแกไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูตัวจริงเป็นเพียงแค่ตัวสำรองโดยโค้ชในชุดนั้นก็คือสมชาติยิ้มสิริแกรู้แหละว่าโค้ชสมชาติยิ้มสิริก็คงไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วเพราะว่าตัวเขานั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นแค่เพียงมือสองแต่ตลอดเวลาก็พยายามที่จะฝึกซ้อมครับพยายามที่จะทำให้โค้ชเห็นว่าเขามีความตั้งใจมีความพยายามแล้วก็สู้อยู่ตลอดเวลาจนวันหนึ่งครับโค้ชสมชาติยิ้มสิริก็ได้เอ่ยปากชมพี่ตีสินทวีชัยต่อหน้าเพื่อนๆทุกคนในสนามซ้อมของทีมชาติไทยตอนนั้นว่าดูโกศินทร์สิเขาตั้งใจซ้อมมากๆเลยทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้ลงเล่นด้วยซ้ำและนี่คือการทำงานที่เป็นมืออาชีพซึ่งนั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้โค้ชสมชาติยิ้มสิริตัดสินใจส่งพี่ตีลงสนามเป็นตัวสำรองเพื่อได้สัมผัสเกมระดับฟุตบอลโลกชุดเยาวชนที่ประเทศนิวซีแลนด์เมื่อปี 1999 โดยเป็นเกมกับทีมชาติกาหน้าในนัดสุดท้าย และนั่นคือจุดเริ่มต้นครับที่เขารู้สึกว่าตัวเองจะต้องก้าวไปให้ไกลกว่านี้ และหลังจากนั้นพี่ตีในวัย 17 ปีก็พยายามฝึกซ้อมพยายามทำเต็มที่ในระดับสโมสร แล้วก็เริ่มได้ติดทีมชาติไทยในเลเวลที่ใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชุดซีเกมส์ชุด U23 ชุดปีโอลิมปิก ซึ่งบางทีเนี่ยชุด U23 หรือว่าชุดปีโอลิมปิกเนี่ยก็ได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ เมื่อพี่ตีได้ไปฝึกซ้อมกับระดับตำนานแล้วเนี่ยก็ยิ่งมีความอยากจะก้าวขึ้นไปเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่บ้าง ซึ่งตอนนั้นทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยใช้โค้ชเป็นชาวอังกฤษนั่นก็คือปีเตอร์วิทและในปี 2003 ครับแมตช์กระชับมิตรที่ประเทศไทยในการเจอกับเรอัลมาดริดซึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่จากลาลีกาพี่ตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลก็ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับเมื่อจบครึ่งแรกปุ๊บปีเตอร์วิทเดินมาบอกเป็นภาษาอังกฤษว่า you gonna play the second half หรือว่าคุณจะได้ลงสนามในครึ่งหลัง นั่นเป็นเพราะว่าปีเตอร์วิทนั้นมองเห็นสายตาครับที่มุ่งมั่น มองเห็นความพยายามที่ตั้งใจแน่วแน่ของพี่ตีมาตลอด และหลังจากนั้นพี่ตีก็มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาโดยตลอด ซึ่งคำถามของเราในคำถามต่อมาเนี่ยเราเปรียบเทียบกับพี่ตีว่าทุกครั้งที่ได้ลงสนามในนามทีมชาติผู้รักษาประตูมันเหมือนกับตำแหน่งที่อยู่บนหน้าผา มันมีโอกาสที่จะผิดพลาดแล้วก็ตกเหวลงมาแล้วก็โดนคนด่าได้ตลอดเวลาพี่ตีก็บอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยที่เขาลงสนามเนี่ยมันเต็มไปด้วยความกดดัน ไม่มีใครอยากเสียประตูหรอกครับเพราะนี่คือตำแหน่งผู้รักษาประตู และมันก็เป็นเรื่องปกติครับที่ผู้รักษาประตูเนี่ยพอเสียประตูปุ๊บผู้รักษาประตูก็ต้องมีส่วนร่วมในความผิดพลาดนั้นไม่มากก็น้อย ซึ่งความผิดพลาดกับสโมสรเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับแค่แฟนบอลของสโมสร แต่กับทีมชาติเนี่ยมันมีผลกระทบกับแฟนบอลทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นพี่ตีลงสนามทุกเกมกับทีมชาติไทยเนี่ยกดดันทุกเกมครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามพี่ตีบอกว่าแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเคยได้เห็นน้องๆในนามทีมชาติเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะมาเล่นทีมชาติในรายการที่ไม่สำคัญสำคัญ เพราะว่าไม่มีใครอยากลงสนามแล้วก็ไปโดนด่า และยิ่งในช่วงที่ฟุตบอลไทยตกต่ำก่อนหน้านี้ประมาณสัก 10 ปีเนี่ยโอ้โหโดนด่าหนักเลย เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยนั้นฟอร์มไม่ดี นักเตะในยุคนั้นเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งผู้รักษาประตูในยุคนั้นเนี่ยก็มีชื่อของสินทวีชัยหทัยรัตนกุลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เข้าใจสถานการณ์ เข้าใจอารมณ์แฟนบอลแล้วก็ก้าวข้ามกำแพงของอารมณ์ในวันที่ตัวเองนั้นมีหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าการก้าวข้ามกำแพงของพี่ตีนั้นเขาจะไม่ต้องการการเยียวยาจิตใจจากใครเลย เราเองก็ถามเหมือนกันครับว่าเวลาที่พี่เป็นทุกข์พี่ใช้อะไรเยียวยาจิตใจตัวเองพี่ตีบอกว่าต้องใช้ตัวเองเยียวยาตัวเองครับต้องยอมรับความจริงว่าตัวเองนั้นผิดพลาดจริง ๆ และก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น อย่างที่สองครับครอบครัวคนที่เรารักและก็คนที่รักเราเป็นสิ่งสำคัญครับบางทีคนที่วิจารณ์เรานั้นเขาไม่รู้จักเรา อย่าให้คอมเมนต์อย่าให้คำพูดของคนที่เราไม่รู้จักเขาหรือเขาไม่รู้จักเราเนี่ยมาบาดใจเราพี่ตีบอกว่าตลอดเวลา การทำงานไม่ว่าจะสโมสรหรือว่าทีมชาติ เขามักจะได้รับกำลังใจจากเพื่อนรวมไปถึงครอบครัว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะบอกว่าบอกมาเลยว่าวันนี้พี่ผิดพลาดยังไง แล้วพี่ก็จะกลับไปแก้ไข เพราะเขาเชื่อว่าคำพูดของคนที่รักเขานั้นเป็นคำพูดที่จริงใจ วิจารณ์ก็คือวิจารณ์จริง ๆ มันเหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนว่าตัวเองนั้นต้องแก้ไขอย่างไรบ้าง หลายต่อหลายเรื่องในชีวิตการค้าแข้งมันก็เหมือนคนคนหนึ่งฮะที่ทำงาน บางทีก็มีเรื่องให้บั่นทอนจิตใจจากการทำงาน ครอบครัวคือสิ่งสำคัญครับคำถามต่อมาครับการเล่นฟุตบอลทีมชาติไทย ตั้งแต่เด็กอายุ 17 ปี จนถึงอายุ 36 ปี 19 ปีเต็มที่อยู่กับทีมชาติไทย ในวันที่จะบอกลากับทีมชาติไทยเนี่ยพี่ตีผ่านมาตั้งแต่การเป็น junior ครับจนกลายเป็นพี่ใหญ่สุด เราได้ถามคำถามเขาว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้าง เขามองเห็นอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนผ่านไปพี่ตีบอกว่าในวันที่เขาเนี่ยเป็น senior ที่สุดในห้องแต่งตัวเวลามองไปรอบๆ ที่มีแต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางครั้งเขาก็ถามตัวเองนะว่าเราเป็นส่วนเกินของ gen นี้แล้วหรือเปล่า เราให้อะไรกับ gen นี้ได้อีกไหม สิ่งที่เขามอบให้เด็กๆ ก็คือการแสดงออกที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ มีประสบการณ์อะไรก็ถ่ายทอดให้น้องๆทั้งหมดนี่คือความคิดของพี่ตีนะในวันที่เป็น senior แล้วก็มองเด็กๆขึ้นมา และคำถามท้ายๆครับนั่นก็คือการถามพี่ตีว่าอะไรคือสาเหตุและเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจประกาศเลิกเล่นทีมชาติอย่างเป็นทางการหลังจบเกมฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกนัดสุดท้ายกับออสเตรเลียพี่ตีบอกกับเราว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแกถามตัวเองมาตลอดการที่ใครสักคนหนึ่งจะบอกเลิกกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราอยู่กันมา 10 กว่าปีเนี่ยมันยากนะฮะจริงๆก็มันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละก่อนหน้านั้น แต่ว่าเขายังอยากได้แชมป์ AFF Suzuki ครับและสุดท้ายเขาก็ได้แชมป์แล้ว และหลังจากนั้นก็ได้ลงสนามในเกมระดับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายอีก แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้ถามตัวเองครับแต่คำถามที่ถามตัวเองนั้นคำตอบก็คือเอาวะยังไงก็ต้องเลิกแล้วเพราะนี่มันเหมาะสมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ตีทิ้งเอาไว้ในนัดสุดท้ายเลย คือเขาไม่บอกใครว่าเขาจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติ หลังจากจบเกม เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เพื่อที่จะให้บรรยากาศของทีมนั้นเป็นเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้ครับว่าพี่ตีจะประกาศเลิกเล่นหลังจากจบเกมวันนี้ ต้องการปิดเรื่องนี้ไว้ครับ เพื่อไม่ให้สตาฟโค้ชนั้นเกิดความไขว้เขว และก็ไม่อยากทำให้จะต้องมีการรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวส่งตีลงเพื่อที่จะเป็นเกียรติให้ เพราะว่าจะเล่นนัดสุดท้าย อยากให้ทุกอย่างมันดำเนินไปตามที่มันควรจะเป็น และหลังจากนั้น Testimonial Match ซึ่งก็ถือว่าเป็นแมตช์เกียรติยศที่นักฟุตบอลหลายต่อหลายคนอยากได้พี่ตีก็ได้รับมาในเดือนตุลาคมในปี 2018 ซึ่งถ้าบวกลบคูณหารกันแล้วก็ 19 ปีเต็มตั้งแต่อายุ 17 จนถึง 36 ครับ และจนถึงปัจจุบันพี่ตีก็ยังไม่เลิกเล่นครับ แม้ว่าจะ retire จากทีมชาติไทยไปแล้ว โดยสังกัดอยู่กับสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดในฟุตบอลไทยลีก 2 แล้วก็มีหน้าที่อื่นด้วยครับ ตอนนี้พี่ตีสินทวีชัยรั้งตำแหน่งนายกสมาคมนักฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศไทยหรือว่า PFA Thailand ก็ต้องดูครับอนาคตของพี่ตีหลังจากนี้ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานนักเตะทีมชาติไทย และนี่คือเรื่องราวของพี่ตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลน่าจะสนุกแล้วก็ถูกใจ และทุกท่านสามารถกลับมาติดตามรายการ Beyond Ballthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand กันได้ใหม่ในทุกสัปดาห์และวันนี้ผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast